ก่อนที่จะพบกับผู้นหน้าผักกับทีมงานมีวดียาสรุปเหตุการณ์การเมืองสักซ้ำหนาทีครับพี่น้องครับให้พี่น้องเปิดตัวว่างาผักของเราด้วยวิทยาชุดนี้ครับก็อยากให้ทุกคนดูหน้าดิฉันไว้พ่าก็คงไม่ได้ชอบ คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยคนที่ทำรัฐประหารมาดิฉันจะอยากจับมือด้วมไหมอันนี้ควรจะเป็นคำตอบที่ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะแล้วดูหน้าดิฉก็เลยพูดว่าจะจับมือกับอ๋อใช่ค่ะที่บอกว่าดูหน้าดิฉันนะคะใช่ไหมจะไม่จับมือกับคนรัฐประหารนะอันนี้นี่คือสองปีที่แล้วใช่ไหมคะเพอเออคะ,ะแนนมันไม่ถึงนะก็เลยต้องจับกันหน่อยแล้วตอนนี้แต่ว่าจับมาสักพักแล้วเหมือนกันทำไมคำถามนีม้ดีเลยจังเลยของพรรคประชาธิปัตย์ มีมติที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับในส่วนกรรมการบริหารซึ่งมีการประชุมก่อนก็มีมติเป็นเอกสารในการเข้าร่วมรัฐบาลนะครับพวกเขาบอกเราว่าจะยืนเคียงข้างประชาชนพวกเขาบอกว่าจะไม่จับมือกับเผด็จการแต่วันนี้เขายืนอยู่ตรงข้างประชาชนแลกอำนาจด,ด้วยการโกหกแลกเก้าอี้ ด้วยคงีบเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของรถอยิวเซเวลอ้างว่าเป็นเฮโรอีน3.2กิโลกร,รัมมันคือป้าแต่ปรากฏว่าคุณมุกดาวันถูกยื่นเรื่องคัดค้านว่ามีการแจกเงินให้คนไปลงคะแนนให้ตัวเองหัวละ500บาทร<ม>วมเป็นเงินประมาณ25,000บาทแล้วก็มีเรื่องของการแจกเงินให้คนไปฝันเิอปราสายครับในบางพื้นที่เสียงของประชาชนถูกซื้อได้ด้วยเงินสดไม่ใช่ด้วยนโยบาย ไม่ใช่ด้วยความจริงใจพักบางพัก,กใช้เงินแทนความถูกต้องใช้อำนาจแทนศรัทธาเราไม่มีเงินทุนแต่เรามีหัวใจเราไม่มีในายใหญ่หนุนหลังแต่เรามีประชาชนเคียงข้างฝนตกเราก็เดินแดดร้อนเราก็ยิ้มเพราะนี่ไม่ใช่แค่การหาเสียง แต่ที่คือใวากคือเคล่นเที่คงแลวกการบอกไองดีนะคการทำงานนะครับไฟกากองนะครัองการจะมที่ให้ทนะครับเราปกครองก็เย็นโยกยกลงประยาชนนะครับเราไม่ได้มาจากตระกูลการเมืองไม่ได้ร่ำรวยไม่มีคนชี้นิ้วดั่เรื่องหกแต่เรามีใจที่กล้าที่จะพูดแทนประชาชนในที่ที่ผมไม่เคยได้พูดการที่ท่านนายกได้ไปถามหมอเอง ท่านนายกก็ไม่บอกต่อสาธารณชนว่าหมอที่ทําการรักษาชื่อว่าอะไรสังคมเข้าถึงสงสัยว่ากรณีชั้น14มันมีรับบภูมะใรอะไรราตาหมอคางดำเนี่ยมันไม่ได้มาผ่านท่ากาญจนบุริที่เขาขออนุญาตมาหมายถึงเอกชนที่ชื่อ CPF เนี่ยเขาไม่ได้นํามาผ่านการขออนุญาตมันจะว่ายมาเองข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศกาหน้ามันก็จะฉลาดเกินไป ว่ามันรู้ว่าพ่อแม่มันเป็นศัตว์วิจัยอยู่ที่ศูนย์วิจัยตรงนี้แค่ไหว้ลำพังไ่ว้มาถึงประเทศไทยก็เก,ก่งมากท่านประธานนี่มันไหว้ไปโผล่ตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันงหวงเดียวกันมันฉลาดขนาดนั้นให้เป็นนายกตฐมนตีไปเลยไหมนี่คือเวทีสุดท้ายแต่ไม่ใช่โอกาสสุดท้ายถ้าคุณเลือกเราเสียงของคุณจะไม่ถูกกดทับอีกต่อไปเราจะพูดแทนคุณในสภาด้วยความกล้า และสัตย์ิาก่นะครับที่มาต้อนออกมารับฟังวกเราในวันอยูแบบนี้ปรากทีที่เส็จากครับพี่น้องชาวจันดีที่เคารพครับ นี่คือบุคคลสำคัญที่เดินทางมาให้กำลังใจตรงคณะกับวัวนาผักประชาชนนัทพง์เรื่องปัญญาวุฒิสกุลน,นะครับพ่อแม่พี่น้องนนครับ,รบขอเชิญสสรังเสีมันวมครับขึ้นมาเปียกด้วยกันเลยครับเลยครับ สอสอลิซ่าพักขมลขอเชิญผู้สมัครครับนักธุกิจอยู่ร่วง หัวหน้าพักเก้ากไกลครับคุณชัยธวัตตุลาตนได้ครับพี่ต๋อมบอกสวัสดีครับขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวจำดีหน่อยร้วขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอฉวางชาวนครศรีธรรมราชทุกคนหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ วีทีารีนาทีเมื่อสักครู่พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วดูแล้วมีความรู้สึกเหมือนผมไหมครับความรู้สึกที่ผ่านมาการเมืองที่ผ่านมาที่ทำให้พวกเราต้องเจ็บปวดหัวใจแต่ครั้งนี้สนามเลือกตั้งครั้งนี้เวทีปราศัยนี้ถึงแม้จะเป็นเวทีสุดท้าย ในการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขตแปดเมืองคอนแต่ผมประกาศต่อพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทุกคนว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้การเมืองของเมืองคอนการเมืองของประเทศนี้เป็นการเมืองที่ชาวเมืองคอนต้องการมาโดยตลอดใช่ไม่ใช่ใชพ่อแม่พี่น้องครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มีเทคนิคแทคกติกวิธีการหาเสียงมากมายเยอะแยะเต็มไปหมดเพื่อนของผมไม่ว่าจะเป็นสอสอรังสีมันสอสอพักขมลตอสอรัชนกพี่ตองชัยทวัสด์หมอมูสังหรือแม้แต่นอตอ์นนธกิจอยู่ดวงปรีชาและเพื่อนเื่อนของผมทุกคนที่วันนี้มาขึ้นเวที เราจะพูดอย่างไรถ้าตายพวกเขาก็ยังโจมตีเราอยู่โจมตีเพื่อให้คนดีจะออกไปเลือกในอีกสองวันต่อจากนี้ในวันที่27เมษาเกิดความลังเลว,ว่าตกลงจุดยืนของพรรคประชาชนเป็นอย่างไรกันแน่หน้าที่ของผมในวันนี้ในฐานะหัวหน้าพรรพูดแทนลูกพักทุกคนพูดตามสโลแกนของหมอนัดชัดเจน พักประชาชนไม่เอาในใหญ่ไม่ร่วมกับรัฐบาลชุดนี้แน่นอนชัดพอไหมครับว่าแม่พมมีน้องใครที่อยู่ชวังใครที่อยู่ช้างกลางใครที่อยู่นาบอนใครที่อยู่พิป,ปูนแล้วยังลังเลยอยู่เป็นหน้าที่ของบวโผมของพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ทุกคนช่วยกันบอกความชัดเจนนี้ออกไปต่อครับ พ่อแม่พี่น้องครับผมเองดูวิทยาเมื่อสักครู่เพิ่งเห็นครั้งแรกมีความรู้สึกสะเทือนในหัวจิตหัวใจอยู่เรื่องหนึ่งตึ้งผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่พี่น้องทุกคนก็รู้สึกแบบเดียวกับผมครับพ่อแม่พี่น้อง20ปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้พวกเราต้องอยู่ในระบบการเมืองที่บรรดานักการเมืองบรรดานักเลือกตั้ง เท้าไปสแสวงหาผลประโยชน์หาเงินทอนเพื่อต้องการเอาชนะการเลือกตั้งอย่างเดียวเท่านั้นต่อสู้ทางความคิดให้พวกเราเป็นเหยื่อผมเองก็เป็นเหยื่อที่ผ่านมาครับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้มีความภาคภูมิใจกับการเมืองโปร่งใสตรงไปตรงมาต้องการนักการเมืองที่สุดจริตเป็นสิ่งที่ถูกไม่เคยผิดใช่ไม่ใช่ พ่อแม่พี่น้องในอีกหลายๆภาคหลายหลายจังหวัดต้องการนักการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องดูแลคนลากยากความคิดพวกเขาก็ไม่ผิดใช่ไม่ใช่ใช <ๆ S 2> ผมเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ออกไปตัดสินใจเลือกบรรดาพักทุกพักที่มันมัดรวมกันหมดแล้วในวันนี้ <ๆ S 2> เคยตัดสินใจเลือก พี่อาจจะไม่ตรงใจกับคนใต้มาบ้างแต่วันนี้ผมตาสว่างจากการทํางานกันเมืองตาสว่างจากอะไรครับพ่อแม่พี่น้งตาสว่างจากการที่วันนี้นายกรัฐนมนตีลูกสาวของในายใหญ่เมื่อโดนนักข่าวถามว่าดีลแรกประเทศคืออะไรนักข่าวโยนคําถามต่อไปว่าได้คุณพ่อกลับบ้านแทนที่นายยกจะตอบว่าปฏิเสธเปล่าเลย เรื่องนี้เรื่องเดียวตลอดไปพ่อแม่พี่น้องครับคนเป็นผู้นำประเทศยอมรับต่อสาธานาธณชนนาตาเฉยยอมรับว่าครั้งนี้มาเป็นนายกเพื่อผลประโยชน์ครอบครัวตัวเองนี่แหละครับการเมืองแบบที่ผ่านมาที่ทำให้พวกเราต้องออกมาประกาศจุดยืนต่อพ่อแม่พี่น้องมาพอได้แล้วเราแค่ต้องการการเมือง ที่ทาเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ27เมษายนนี้มีบัตรเลือกเพียงแค่หนึ่งใบมีบัตรเลือกตั้งเพียงแค่หนึ่งใบผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันสื่อสารออกไปเลือกกันให้ดีๆเลือกยังไงให้ได้พรรคที่ใช่และให้ได้คนที่ถูก ถ้าไปกาเบอร์อื่นกาผิดเบอร์อาจจะได้พักที่โกหกหลอกลวงอาจจะได้พักที่มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับเครือข่ายการค้าแ้งอยู่ร่วมพักถ้าเลือกผิดอาจจะได้พักที่หลายๆคนบอกว่าเขาทุจริตการเลือกตั้งจนทําให้เราต้องมาเลือกตั้งในวันนี้กาผิดเบอร์ก็ได้ผิดพักและได้ผิดและได้ผิดคน แต่ถ้ากาเบอร์สามถ้ากาเบอร์สามได้ถูกพักและได้ถูกคนแน่นอนใช่ไม่ใช่ <Yeah. S 1> พ่อแม่พี่น้องครับจุดยืนของพัคประชาชนเราดูเราชัดเจนมาโดยตลอดตโลแกไงไง่ายอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนคำพูดไง่ายแต่ทำยากผมรู้แต่วันนี้พ่อแม่พี่น้อง ร้อมไมกับพวกผมหรือยังที่จะทําให้กำหน้าสูงสุดเป็นของประชาชนร้อมไม่พร้อมแค่ทําการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ไม่กลับไปกลับมาไม่โกหกหลอกลวงไม่ทุจริตของท่านมันยากตรงไหนมันยากอย่างเดียวก็เพราะเขาทําการเมืองเขาไม่ได้ตนใจประโยชน์ของประชาชนอย่างจริงๆเบอร์สามนอกจากถูกพักยังถูกคนครับทำไมมีน้อง ด็อกเตอร์นัทนัทธกิจอยู่ด้วงปรีชาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมีวุฒิภาวะมีเจตจำนงทางการเมืองพร้อมเป็นผู้นำในเขตแปจังหวัดนครศรีธรรมราชมีความรู้ความสามารถยังไงครับพ่อแม่พี่น้องจบปริญญาเอกถึงเมืองนอกเมืองนาพี่ต้อมบอกไปแล้วเป็นวิศวกรไม่เหียงแค่นั้นมีประสบการณ์ทำงานพร้อม ในสภาบู้แทนราษดรปัญหาแกงคอเซ็นเตอร์นี่คนนี้ทํากับมือร่วมกับสอส,อสอรังสีมันและสอสอของพรักประชาชนอีกหลายๆคนมีเจตจำนงทางการเมืองเมื่อกี้ดรนัทบอกแล้วผมยืนยันในฐานะหัวหน้าพักถ้าวันนี้ไม่มีพักประชาชนเขาไม่คิดจะทําการเมืองไม่คิดจะทําการเมืองที่ต้องซื้อสิิดขายเสียงใช่ไม่ใช่ มีวุฒิภาวะกับพ่อแม่พี่น้องผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องดูวิธีการหาเสียงของพวกเราทุกคนรวมถึงด็อกเตอร์นัทด,ดูวิธีการตอบแล้วพ่อแม่พี่น้องดูวิธีการสื่อสารการตอบของพวกเราเทียบกับคนที่เป็นนายกอยู่ตอนนี้ผมไม่ขออะไรเลยแต่ข้อนี้ผมยืนยันได้มีความรู้ความสามารถมีเเจตจำนงมี วุฒิภาวะถูกคนแน่นอนถ้ากาเบอร์สามเพราะไม่มีน้องครับการเลือกตั้งครั้งนี้มีหลายเบอร์หลายคนบอกแล้วถ้าชอบผลงานรัฐบาลสองปีที่ผ่านมาตามเบอร์นั้นกาเบอร์อะไรก็ได้แต่ถ้าไม่ชอบกาพักประชาชนกาเบอร์สามแต่เผื่อหลายๆคนยังไม่เข้าใจครับเพราะไม่มีน้องหลายคนเขาบอกว่าเป็นการเมืองหลายขั้ว มีตัวเลือกหลายตัวเลือกวันนี้ผมอยากมายืนยันต่อว่าแม่พี่น้องชาวจันดีชัดๆอีกสักหนึ่งครั้งครับเหลือแค่สองขั้วเท่านั้นขั้วหนึ่งคือขั้วนักเลือกตั้งอีกขั้วหนึ่งคือขั้วฝ่ายประชาชนใช่ไม่ใช่เพราะแม่พี่น้องครับผมไม่เคยเอาดีเข้าตัวเองบอกว่าพรรคประชาชนคือพรรคเดียวเท่านั้นที่อยู่ข้างประชาชน ผมเชื่อว่ายังมีพักอีกหลายพักที่อยู่ข้างประชาชนเช่นเดียวกันแต่ในสนามเลือกตั้งครั้งนี้เราเห็นแล้วว่าตัวเลือกที่เหลืออยู่อีกสามตัวเลือกฝั่งโดนเขาอยู่ข้างเดียวกันไปหมดแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องจะหวังพึ่งได้ยังไงครับปัญหาราคายางตกต่ำตงขามการค้าที่เกิดขึ้นถูกพ่อค้ากดราคาผมได้ยินข่าวครับได้ยินข่าว ชาวสวนยางมีความชัดเจนเสนอเจตมาตรการต่อรัฐบาลผมยกตัวอย่างอะไรบ้างกำหนดราคารับซื้อให้ชัดเจนกำหนดบทลงโทษต่อพ่อค้าคนกลางที่เอารัดเอาเปรียบในขณะที่ประชาชนชัดเจนรัฐบาลมีความชัดเจนอะไรบ้างวันหนึ่งนายกบอกว่าสหารัฐอเมริกาขอเลื่อนนัดวันหนึ่งลองนายกออกมาว่าเราขอนัดเองอีกวันหนึ่ง มาตรฐานทูตอเมริกาบอกว่าเราไม่เคยนะัดตุลกโงมันยังไงพ่อแม่พีน้องครับไม่ว่าจะพักไหนฝั่งนั้นอีกสามเบอร์ตาบใดที่ยังได้แพทองทานชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหมดหวังไปเลยกับการแก้ไขปัญหาสงครมามค้านค้าซึ่งตรงผลกระทบต่อราคายางของพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราทุกคนใช่ไม่ใช่ ยังมีปัญหาเรื่องที่ดินทากินครับพ่อแม่มีน้องผมเคยมาลงพื้นที่ด้วยตัวเองที่จังหวัดสุราธ,ธานีพบว่ามีพ่อแม่มีน้องชาวสวนปาล์มในบริเวณนี้ทั้งนครศรีธรรมดาสุราธ,ธานีด็อกเตอร์นัทนัตเกตก็ทํางานอยู่ในกรรมธิการที่เกี่ยวข้องกับที่ดินพวกเราพักประชาชนถึงแม้ไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่วันนี้ผมจะบอกว่าพ่อแม่พี่น้องต้องการขั้วที่สองกาขั้วประชาชนกาเบอร์สามเพราะสิ่งดีพ่อแม่พี่น้องต้องการไม่ใช่สอสอรัฐบาลที่สอสอรัชนกบอกว่าจะไปยืนกุมเป้าในสภาแต่คือสอสอฝ่ายค้านที่ทําหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงพูดแทนพ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชทุกคนใช่ไม่ใช่ใชจะเลือกมันไปอีกทําไมกับอีกสอสหนึ่งฝั่งรัฐบาลมันทําอะไรไม่ได้ เลือกสอสอพักประชาชนเบอร์สามดีกว่าถูกไม่ถูก oh. เพราะไม่มีน้องครับนี่คือความสำคัญของการเลือกตั้งครั้งนี้หนึ่งก็คือมีบัตรใบเดียวเลือกให้ถูกพรรคและเลือกให้ถูกคนกาเบอร์อื่นผิดทั้งพรรคผิดทั้งคนและสนามเลือกตั้งครั้งนี้ภายใต้รัฐบาลที่ล้มเหลวที่รอการยุดสภาอย่างที่พี่ต้อมบอก เปล่าประโยชน์ที่จะเลือกสอสอฝั่งรัฐบาลเข้าไปทํางานเพราะเขาจะไม่มีวันเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องเพราะยังสมประโยชน์กันอยู่มีอะไรก็เงียบไว้ก่อนติ่งเดียวที่จะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องต้องปีต่อจากนี้คือเบอร์สามพักประชาชนนันกจิจอยู่ด้วยปรีชาเท่านั้นใช่ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องครับ แล้วไม่ใช่เพียงแค่สองปีต่อจากนี้ไม่ใช่เพียงแค่อายุของสภาชุดนี้อาจจะเหลือไม่ถึงสองปีถ้ารัฐบาลยุคสภา,สภาพูดปุ๊กฟ้าผ่าเลยตรงใส่เรื่องจริงพ่อแม่พี่น้องครับชาวนาครศรีธรรมราชชาวใต้ทุกคน ผ่านมาเรายืนยันว่าอยากนำการเมืองให้ดีการเมืองซื่อตรงต่อประชาชนตรงไปตรงมาไม่คดโกงไม่โกงกินประเทศปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่ฝังลากลึกไม่ว่าจะอยู่กับกลุ่มทนุนฝังระบบราชการหรือนักการเมืองก็ตามแต่พรักประชาชนเรามีจุดยืนที่ชัดเจนไม่อดทนต่อการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ แล้วถ้าวันนี้สนามการเลือกตั้งซ้อมที่ผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่เป็นการซ้อมเลือกตั้งปี70ของพรรคประชาชนแต่เป็นสนามจริงของนักกิจอยู่ด้วงถ้าพ่อแม่พี่น้องเมืองคอนปักธงให้กับนักกิจอยู่ด้วงจะเป็นการก่อกู้ศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจของพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ให้คงอยู่ต่อไปว่าเราต้องการการเมืองที่นี ใช่ไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งนี้พ่อแไม่มีน้องมีความสำคัญไม่ได้แค่ได้ผู้แทนของเขตแปดตีอำเภอในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับแต่มันคือการส่งสัญญาณการสั่งสอนรัฐบาลผสมพันธ์ามคั่วบรรดานักการเมืองนักเลือกตั้งที่ไม่ได้เห็นผลประโยชน์ประชาชนเป็นตัวตั้ง การส่งสัญญาณออกไปยังพ่อแม่บี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศว่าการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี70ไม่ต้องรอถึงปี70แต่เกิดขึ้นแล้วในวันที่27เมษายนนี้ใช่ไม่ใช่เพราะแม่บี่น้องครับนี่คือความสำคัญทั้งหมดที่วันนี้ผมอยากมาสื่อสารด้วยใจของผมเองต่อพ่อแม่บี่น้องทุกคน ผมขอขมวดปิดท้ายด้วยความรู้สึกของผมครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้สิ่งที่ประเทศไทยเผชิญอยู่เรามีปัญหารอบด,ดันการเมืองที่ไม่เคยดีพอตลอดการต่อสู้หลายสิบปีที่ผ่านมาปัญหาเรื่องเศรษฐ,ฐกิจปากท้องไหนจะมีเรื่องสงครามการค้ายังมีเรื่องระบบราชการเมื่อกี้ดรนัฐ,ฐกิตก็บอกเรื่องรัรฐลวงศูนย์ มีการทุจริตคอร์รัปชันในหมู่ข้าราชการนี่คือระเบิดเวลาพ่อแม่พี่น้องที่ถ้าวันนี้เราไม่เริ่มแก้ที่เขตแปดนครศรีธรรมราชผมก็ไม่รู้ว่าเราจะถอดชนวนถอดสลักระเบิดเวลานี้ได้ทันหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องครับผมมาส่งต่อความตั้งใจเดียวในฐานะหัวหน้าพักประชาชน ปัญหาที่สำคัญของประเทศตอนนี้ถ้าจะให้ผมพูดโดยสรุปขอแค่สามข้อกับหนึ่งขีดเส้นใต้ครับทำการเมืองให้ดีทำระบบราชการให้ดีทำเศรษฐกิจปากท้องให้ดีและไม่เอาการทุจริตคอร์รัปชั่นพ่อแม่พี่น้องเอาไม่เอา,เอานี่คือจุดยืนง่ายๆของพักประชาชนที่27เมษายนนี้ผมรังสีมัน พักขมลอีกหลายๆคนรวมถึงนอกเตอร์ดั๊กแก้ให้ทันไม่ได้นอกจากตัวของท่านเองครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าอยากจะเริ่มต้นอยากจะแก้ไขอยากจะถอดสลักระเบิดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครูน่นี้ช่วยกันบอกต่อนะครับช่วยกันบอกต่อไม่มีใครมีพลังที่มีอำนาจมากไปกว่าพ่อแม่พี่น้องเขตแปดชาวนครศรีธรรมราชทุกคน เมื่อกี้ลังสีมันบอกว่าอยู่ข้างหน้านี้ถึงแม้ฝนจะตกคนยังไม่ไปไหนขอคนละยี่สิบเสียงได้ไม่ได้ถ้ากลับไปที่บ้านบอกต่อยี่สิบคนช่วยกันจดชื่อแบบเป็นหัวธรรมชาตินะไม่รับไม่ถ่ายเงินนะจดกันให้ได้คนละยี่สิบชื่อนักกิจเป็นบูนแน้แทนเขแปดแน่นอนดีไม่ดีพ่อแม่พี่น้องครับ ในวันนี้คงไม่มีอะไรเกินไปกว่าการบอกลาแต่อยากบอกลาให้เกิดความฮึกเหิมด้วยสองสามประโยคสุดท้ายด้วยกันส่งเสียงนิดหนึ่ง27เ,เมษายนนี้เข้ากูหากาเบอร์เข้ากูหากาเบอร์ตรงผู้แทนที่ผู้แทนลกเตอร์นัทนัทธกิจอยู่ด้วย เป็นตัวแทนของชาวเขตแปดเมืองขอและตัวแทนของปวงชนชาวไทยทุกคนได้ใช่ไหมครับขอบคุณครับครับผมผมก็อยากจะเชิญพี่หัวแดงนะครับสมโชคมีชนะพี่โบพุทธิพงษ์ลุยเจียวนะครับ ข้างๆตรงนั้นนะครับพี่ต๋อมไทรทวัฒน์นะครับสมเฟิร์ตวริชัยบุญประดิษฐ์นะครับเชิญมาชูมือครับในทีมงานนี่คือทีมงานแม่ทัพหาเสียงนะครับในทั้งสี่อำเภอนะครับตลอด30วันที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวเราพี่แท้งลองไปถ่ายรูปที่เต็นท์โดมงนะนะครับชูมือให้ทุกท่านนะครับหนึ่งสองสาม सुल बने का जी शिक्षक पेशा काब